ม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ เพื่อนๆอ่าที่มันเข้มๆนี่นะคะ ที่มันเข้มๆที่มันเข้มๆนี่คือสุกแล้ว สุกแล้ว สรรพคุณของมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ย มีอยู่ทั้งหมดห้าสิบสองประเภท เยอะมาก มันมันกินได้ตั้งแต่ลูก ยันต้นนะคะ ยันรากค่ะ ทุกอย่างนะคะ เอ่อ เป็นประโยชน์ต่อ ร่างกายมากเลย เดี๋ยวมาดูนะคะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เราจะมากิน <laughs> มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่สุกแล้ว นี่นี่นี่ คือที่สุกแล้วมันจะมีความเข้มของน้ำไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวลองกินดูนะ อืม ฟินอะ เปรี้ยวแบบฟินอะ ซึ่งไอ้สุกๆเนี่ยค่ะ หนึ่งเอาไปทำน้ำนะ สองเอาไปทำแยมนะ โอ้สีสันรสชาติ อร่อยนะคะ แล้วก็ไปทำ น้ำสลัด ทำน้ำสลัดได้ด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวจะพาไปชิมนะคะ ว่าน้ำสลัดจากมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่เป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ